แฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังแมนยูไนเต็ดฝากถึงแอสตันวิลล่าว่าทำให้เล่นรู้สึกเหมือนเล่นถ้วยยุโรปแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมกองหลังแมนยูไนเต็ดอันดับที่ห้าของพรีเมียร์ลีกได้ให้สัมภาษณ์ถึงการที่จะพบกับแอสตันวิลล่าว่า มันรู้สึกแปลกๆที่โปรแกรมออกมาแบบนั้นมันเหมือนกับว่าคุณกำลังเล่นสองนัดเย่าเยือนในศึกยูโรปาลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมคิดว่าเราแค่ลงสนามไปทีละเกมตามโปรแกรมที่กำลังจะมาถึงเราจะยังไม่มองไปถึงเกมที่สองเราจะดูเกมนัดแรกและมองแค่ว่าเราต้องเล่นเพื่อสามแต้มหลังจากนั้นเราจะพยายามเอาชนะในเกมที่สองเราจะมีไอเดียมากขึ้นเราควรจะเล่นกับพวกเขาอย่างไรและจุดแข็งจุดอ่อนของพวกเขาอยู่ที่ไหนแต่แน่นอนเรามองแค่ตัวเองก่อนเรามีความสามารถมากพอในทีมเราต้องเดินไปข้างหน้าหรือคว้าชัยชนะเราต้องทำให้แน่ใจว่าเราจะทำผลงานได้เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับได้กล่าวไว้นั่นเองงั้นก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย